วันนี้เขียนไทย แต่ลองคิดเป็นเยอรมันกันดูนะคะ ฝึกเปลี่ยนความคิดให้เป็นภาษาเยอรมันทีละนิด เก่งขึ้นทุกวันแน่นอน พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ฉันชอบเดินป่าในช่วงสุดสัปดาห์ จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich wandere gerne am Wochenende. ฉันชอบเดินป่าในช่วงสุดสัปดาห์ ฉันดูสารคดี จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน คำตอบคือ Ich sehe Dokumentarfilme. ฉันดูสารคดี ฉันไปห้องสมุดบ่อยๆ จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich gehe häufig in die Bibliothek. ฉันไปห้องสมุดบ่อยๆ ฉันเล่นวิดีโอเกมในตอนเย็น จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich spiele abends Videospiele. ฉันเล่นวิดีโอเกมในตอนเย็น ฉันทำงานเป็นพยาบาล จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich arbeite als Krankenschwester. ฉันทำงานเป็นพยาบาล ฉันชอบดูหนังตลก จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich sehe gerne Komödien. ฉันชอบดูหนังตลก ฉันเดินทางเพื่อธุรกิจ จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich reise geschäftlich. ฉันเดินทางเพื่อธุรกิจ ฉันฟังเพลงแจ๊ส จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich höre Jazzmusik. ฉันฟังเพลงแจ๊ส ฉันอบคุกกี้ให้เพื่อน จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich backe Kekse für Freunde. ฉันอบคุกกี้ให้เพื่อน ฉันเขียนเรื่องราว จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich schreibe Geschichten. ฉันเขียนเรื่องราว เก่งมากเลยค่ะ คะแนนทำบททดสอบครั้งที่หนึ่ง เพื่อนๆทำได้กี่คะแนนเต็มสิบ และตอนนี้เราจะทำบททดสอบอีกครั้ง เพื่อทบทวน และเพื่อทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราเรียนในครั้งแรกมากขึ้นค่ะ ฉันชอบเดินป่าในช่วงสุดสัปดาห์ จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich wandere gerne am Wochenende. ฉันชอบเดินป่าในช่วงสุดสัปดาห์ ฉันดูสารคดี จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน คำตอบคือ Ich sehe Dokumentarfilme. ฉันดูสารคดี ฉันไปห้องสมุดบ่อยๆ จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich gehe häufig in die Bibliothek. ฉันไปห้องสมุดบ่อยๆ ฉันเล่นวิดีโอเกมในตอนเย็น จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich spiele abends Videospiele. ฉันเล่นวิดีโอเกมในตอนเย็น ฉันทำงานเป็นพยาบาล จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich arbeite als Krankenschwester. ฉันทำงานเป็นพยาบาล ฉันชอบดูหนังตลก จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich sehe gerne Komödien. ฉันชอบดูหนังตลก ฉันเดินทางเพื่อธุรกิจ จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich reise geschäftlich. ฉันเดินทางเพื่อธุรกิจ ฉันฟังเพลงแจ๊ส จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich höre Jazzmusik ฉันฟังเพลงแจ๊ส ฉันอบคุกกี้ให้เพื่อน จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich backe Kekse für Freunde ฉันอบคุกกี้ให้เพื่อน ฉันเขียนเรื่องราว จับสิบวินาทีให้เวลาคิดเยอรมัน เริ่มค่ะ คำตอบคือ Ich schreibe Geschichten ฉันเขียนเรื่องราว เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ เก่งมากๆเลย คะแนนทำบททดสอบครั้งที่สอง เพื่อนๆทำได้กี่คะแนน หวังว่าเพื่อนๆจะทำได้มากกว่าครั้งแรก และเห็นถึงการพัฒนาของตัวเอง ดังประโยคของภาษาเยอรมันที่พูดว่า Wiederholen macht stark การทำซ้ำทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ภาษาเยอรมันกับน้ำผึ้ง Tschüss บ๊ายบาย